ว่าไปว่าไป
เอาไว้เลยเอาไว้เลย
อัดคลิปเลยอัดคลิปด้วยเลยเอาเลยเล่นเลยเล่นสดเลยเอาว่าไป
เออ เอาต่อดิกูว่ามึงจะไปต่อว่ามึงมึงจะแก้มาอย่างไรก็ว่า
มึงจะไป และกูไม่ไปแล้วมึงจะว่ายังไง กูไม่ไป
มึง
กูไม่ไป
เอาไอ้มึงเอามันเป็น
กูไม่ไป
ช่วงๆไง มึงจะยาวไปแล้วเนี่ยมึงเพื่อนกูหรือเปล่า
ไม่รู้ กูบอกกูลาออกแล้ว
แต่เมื่อเช้านี้ มึงตื่นขึ้นมา มึงรับปากว่าจะไปส่งปิ่นเกล้าไงเออ
แต่ว่าตอนนี้กูเปลี่ยนใจเสียแล้ว มึงจะไม่มีแววเป็นข้าวกูก็ไม่ไป
แต่ยังไงกูก็เสียใจ เพราะมึงเป็นเพื่อนกู มึงต้องไปส่งกู แล้วยังไง
ถ้าขัดถ้าแล้วไง
เอาไปรู้กูว่าไป ก็ไงก่อนไง
ถ้ามึงจะให้
เออ
กูไปส่งแล้วมึงจะลง
เออ ที่ปิ่นเกล้าไง เอาหัวแตกเข่าเข่ง